ตอนนี้นะครับเราก็มาทดสอบเรื่องของการโฟกัสนะครับ เพราะว่ากล้อง Webcam ตัวนี้ครับ EMEET C60E เนี่ยตัวนี้ครับรองรับการโฟกัสแบบ Auto Focus ครับ ซึ่งเวลาเราถือแบบนี้นะฮะนี่มันก็จะจับโฟกัสได้ชัดเจนเห็นไหมฮะนี่สวยงามมากๆครับนี่ ใกล้ๆก็ยังชัดนะฮะ ดีเลย แล้วก็มาดูตัวหนังสือตัวเล็กๆกันนะครับแบบนี้เลย นี่ ให้ดูนะ เฮ้ยใช้ได้นี่ฮะคืออ่านได้เลยอ่ะ ตอนนี้ในมือผมก็จะเป็นหูฟังของ Realfit F2 Max นะฮะก็รองรับบลูทูธ 5.4 ครับ ตรงนี้มาดูส่วนของหูฟังนะครับเห็นไหมถือได้ว่าจับ แบบ โฟกัสได้ไวนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ ปึ๊บนี่ฮะนี่เฮ้ยใช้ได้นี่ให้ดู โอเคนี่ครับ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้หูฟังไร้สายนะครับ แต่ว่า ไม่อยากจะได้แบบ in-ear นะครับ หรือว่า earbud อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า semi in-ear ก็คือเรามันจะไม่ได้เข้าไปในหูเยอะนะครับ ก็คือจะทำให้เราใส่ได้สบายนะครับ เวลาที่เราใช้งานนานๆนะครับนี่โอเคนี่ ให้ดูนะครับโอ้โหโฟกัสไวมากครับ นี่ ดูสิโอ้เยี่ยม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 นี่ ถ้าใกล้ไปหน่อยจะไม่ค่อยได้ละแต่ประมาณนี้ได้ครับนี่ ได้ครับ นี่แล้วก็
ดีขึ้นนะครับ
นี่ครับ ให้ดูนี้
สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปเดิมได้สำหรับรุ่นนี้นะครับราคา
ประมาณนี้ได้ครับถือว่าโอเคนะจริงๆแล้วเราใช้กล้อง Webcam ในการ
เพิ่มเติม
บันทึก ประชุมออนไลน์ใช่ไหมแต่ว่าเราจะลองเอามาใช้ถ่ายรีวิวดูครับก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งในการใช้ถ่ายรีวิวได้เลยเพราะว่า ความละเอียดตรงนี้สูงสุดนะครับได้ 4K เลยครับแล้วก็กล้องในตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้คุณภาพของไมค์ที่ดีขึ้นนะครับก็ต่อไมค์เพิ่มได้จากคอมพิวเตอร์นะซึ่งอันนี้ครับถ้าเกิดว่า คุณได้ยินเสียงเนี่ยตอนนี้ครับเปิดแอร์อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ จะมีการ เสียง รบกวนนะครับก็คือมีที่บ้านก็เปิดอะไรดูอย่างเงี้ยครับก็คือตอนนี้ใช้สภาพปกติที่เราใช้ทำงานเลยโดยที่ไม่ได้มีการ ปิดแอร์นะครับไม่ได้มีการปิดเสียงอาจจะมีว่าเรื่องของเสียงเนี่ยอาจจะมีการตัดเสียงรบกวน ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่มีการตัดเสียงรบกวนเนี่ย คุณภาพเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ฟังรู้เรื่องนะครับมาแนะนำกันครับ